ข้อคิด และไอเดียในการนำเสนอต้นไม้ขึ้นมา เพื่อที่จะเข้าไปประกวดหรือว่าจะทำโชว์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มีรูปลักษณ์ที่เด่นชัดขึ้น นะภาพรวมชัดขึ้น นะครับ ก็ติดตามกันได้ครับใน DVD แผ่นนี้
ที่ว่าจะเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปที่ไม่มีโอกาสได้มาชม มารับ ความรู้ตรงนี้เนี่ยเก่งเลยบอกว่าอย่างนี้ได้ไหม ลามช่วยติดต่อทางพี่โต้งให้หน่อยว่าถ้าเราทำเป็น VCD ออกมาแล้วเผยแพร่แจกฟรีให้กับผู้ที่สนใจเนี่ย พี่โต้งจะเห็นควรว่าไงนะครับผมก็เลยเป็นตัวกลางประสานงานให้กับพี่โต้งให้ว่าพี่มีแนวคิดอย่างนี้อย่างนี้พี่โอเคไหม พอพี่โต้งเขาเห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยลงตัวมาเป็น DVD ณตรงนี้นะครับ
ก็คือเพิ่มมูลค่าด้วยการเข้าลวดหรือ จัดราก ทั้งสองอย่างนะครับพอคนเอามาปลูกต่อเนี่ยก็จะไปตั้งฐานเป็นหลัก จริงๆแล้วการปลูกไม้ก็คือต้องตั้งที่ต้นเป็นหลักก่อนของไม้ แล้วก็เป็นการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือก เอาตัวที่เปลี่ยนยากที่สุดเป็นหลัก ต้นนี้หลักเลยเนี่ยหัวใจเลยคือ1แล้วก็2เส้นนี้ซึ่งเส้นมันก็พอสมควรนะ มันก็เอาเรื่องนะเส้นขนาดนี้ ใช่ไหมที่สุดคือภาพรวม ประกวดไม้ภาพคะแนนภาพรวมเยอะที่สุด เยอะที่สุดคือคะแนนภาพกรรมการก็จะไม่ดูนะต้นนี้ราก100 เส้นต้นนี้ราก20 เส้นเฮ้ยอันนี้ชนะไม่ใช่ ไม่เกี่ยวเลย หลายๆคนเข้าใจผิดมากเลยว่าต้นไหนรากเยอะต้นนั้นจะต้องแพงต้องสวยไม่เกี่ยว ทำก็ทำโหดๆไปเลย คือถ้าไหนๆทำทั้งทีไง ให้มันมีผลเปลี่ยนหรือความแตกต่างให้มันเห็นไปเลย เยอะๆไปเลยไม่ต้องเสียเวลาทำ จริง นี่คือการใช้บริหารเวลาให้มันเกิดประโยชน์ไง แค่ประมาณ15 นาทีเนี่ยสามารถทำให้ไม้เปลี่ยนเป็นต้นเลย นี่คือวัตถุประสงค์ของการทำไม้ ทำแล้วต้องให้เห็นความแตกต่าง
กลายเป็นไม้ใหญ่
มันกลายเป็นไม้ใหญ่เลยมูลค่าต้นมันเปลี่ยน ใหญ่ขึ้นเยอะนะ
คือมันเข้ากับพุ่ม ลวด
ถ้าเป็นไม้สดๆที่รื้อขึ้นมาแล้วทำเลยบางทียางมันไหลมา ผมบอกเลยว่า ยาง ของตัวมันเองเนี่ย ดีกว่า ยาทาแผลของบอนไซหลอดละ400-500 ที่จะไปเอา มาไล่อ่านทรงไม้นะอย่างแรกก็คือ อย่างที่เคยบอกตั้งแต่ต้นว่า กลาง สำคัญที่สุดนะพอไล่กลางได้ตรงแล้วเนี่ยก็คือมาไล่ดู ทรง รอบนอกทั้งหมด รอบนอกทั้งหมดเนี่ยก็คือทำทรงง่ายที่สุดเลยอะ ทรงง่ายที่สุดสำหรับการประกวดชวนชมก็คือทรงเห็ด เอาง่ายๆเลยนะ ทรงเห็ด ทรงบอนไซเราไม่ต้องไปพูดถึงครับทรงพุ่มเนี่ยเอาเรียกว่าทรงพุ่มแล้วกัน ทำให้มันรับกับระบบฐานรากกับกระถาง ก็คือ
อันนี้ไม่ใช้ถุงมือแล้ว
เราจัดระเบียบกิ่งใหม่ จริงๆแค่นี้มันก็สวยมากแล้วแต่เราต้องการเพิ่มความเนี้ยบ ให้กับไม้เพิ่มเพราะเรามาเพื่อ เพิ่มมูลค่าไม้ นะแปลว่า งานทุกชนิดเราต้องเก็บให้หมด ต้องเพิ่มจริงๆถ้าเพิ่มคือต้องเพิ่ม นะเราก็จะมาไล่เก็บกิ่งพวกนี้ก็คือให้มันมีโครงสร้างที่กระจายออกจากต้นเหมือนกับราก
จำได้
รากออกกิ่งต้องออกตาม
ไปไม่ไหว
ห้ามให้มีกิ่งไขว้ กิ่งทับกันไขว้กัน นะถ้าเราสามารถที่จะทำขาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าข้างบนยังแบบโอ้โห ไอ้นี่ก็ไขว้ไปนู่นนู่นไขว้มานี่ไม่มีประโยชน์อะไร
อันนี้ก็หนึ่ง
มันก็คือเราต้องจัด ทรงพุ่มข้างบน ให้ สวยเหมือนขา
ต้องมัดนะไม่ต้อง
นะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่า พอเราตั้งเมนกลางปุ๊บ แล้วเราไล่เซตราก ให้อยู่ในระนาบพื้นดินได้แล้วเนี่ยทีนี้พอเราตั้งเมนกลางปรับขาใหม่ เราก็ต้องมาแก้ไล่แก้ตรงนี้ก็คือชายล่าง พยายามให้ เป็นเส้นขนานไว้ นะไม่ใช่ว่า ตรงนี้ห้อย ตรงนี้ขึ้น เปิงอย่างนี้มันก็ไม่สวย ก็คือถ้าห้อย เพชรพัฒนาเขาจะเป็นอย่างนี้เองก็คือเขาสไตล์เขาจะแตกกิ่งแล้วเขาจะเลื้อยห้อย ถ้าเขาห้อยเราก็ทำให้ห้อยให้มีเสน่ห์เสริมเสน่ห์เข้าไป จัดระเบียบโครงสร้างกิ่งใหม่อย่าให้มัน ไขว้ไปไขว้มาอย่างเงี้ย ก็คือเสริมไป ไล่เสริมเนี่ยเราจะไล่มองออกก็คือ เอาระบบฐานรากเป็นหลัก รากกลางกิ่งก็ต้องกลางตาม ส่วนที่ว่าใครจะชอบห้อยมากห้อยน้อย อันนั้นแล้วแต่สไตล์ นะแต่ว่า ถ้าเป็นเพชรบ้านนา ถ้าเป็นเพชรบ้านนาเนี่ย ถ้าเราจะไปทำกิ่ง ตั้ง มันก็อาจจะดู เหมือนกับฝืนธรรมชาติของไม้เพราะธรรมชาติเพชรบ้านนาเขาจะเป็น เขาจะมีเอกลักษณ์ที่มันติดกันเราก็สางกลางออกมาให้มัน มีสรีระของมันให้มันมีมิติของมัน ตั้งโครงขึ้นมาให้ได้ ทีนี้เวลาเข้าลวดเนี่ยอย่า เข้าจาก ข้างบนชุดกลางลงล่าง ให้เข้าจาก ชุดรอบนอกไล่เข้าไปหาเมนกลาง แล้วก็ เข้าลวดเส้นเมน ให้หมดก่อนไม่ใช่ว่า เข้าเมน แล้วก็มาไล่ซอยลวดเล็กตาม ไม่ต้องครับคือเข้าเมนมาหนึ่งเส้นก่อนวางโครงสร้างกิ่งหลักให้ได้ก่อน วางให้ได้หมดเลยทุกกิ่ง แล้วรายละเอียดปลีกย่อยค่อยเอาลวดเล็กมาเสริมทีหลัง เพราะเราไม่สามารถที่จะไปเข้าเส้นเมนเส้นนี้เสร็จปุ๊บมานั่งไล่เข้ารายละเอียด แล้วมันจะสวยเลยเพราะ ไม้ต้นนี้ไม่ได้มีกิ่งนี้กิ่งเดียว มันมีทุกกิ่ง ใช่ไหมบางทีเราเข้าไป อาจจะต้องแก้ออกมาใหม่เพราะเอ้ยมันไม่รับกับช่องนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เข้าเมนออกมาเส้นหนึ่งก่อนเข้าเมนออกมาให้หมด แล้วก็เลือก ขนาดลวดให้เหมาะสมกับกิ่ง ถ้ากิ่งใหญ่ใช้ลวดใหญ่ เพราะ ถ้ากิ่งใหญ่แล้วเอาลวดเล็กเข้าเนี่ยประสิทธิภาพค่าเคของลวดมันไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางตำแหน่งกิ่งได้เนี่ยเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
กำลังไม่พอ
เสียดายตังค์เปลืองของ ไม่ใช่แค่ว่า เขาให้เข้าลวดก็สักแค่ว่าจะเข้า ก็คือเข้าต้องมีเหตุผลที่จะเข้าแล้วเข้าแล้วต้องมีวัตถุประสงค์ที่จะเข้าว่าเข้าแล้วจะไปทางไหน ใช่ไหมก็คือเลือกขนาดลวดให้เหมาะสมวางโครงสร้างกิ่งหลักให้ได้ก่อน ทีนี้ก็วนกลับมาชุดนี้ก็คือเราพยายามจะให้มันมารับกับซีกโน้น ถูกไหมเพราะเราตั้งลำมันใหม่ อันนี้เราถ่ายใกล้ๆกันแล้วเนี่ย ลุงกำลังจัดรากอยู่รากยังไม่เสร็จเลยอันนี้เวลามันจำกัดเวลามันเหลือน้อยแล้ว ก็คือต้องเข้าลวดไปด้วยแล้วก็จัดรากไปด้วย ทีนี้ก็
เซ็นเซอร์คำว่าลุง
แต่ห้องลุงนะมันเปิดมาเป็นเวียนอ่ะ
รับออก ทีนี้เวลาเข้าลวดเนี่ยบางคนจะวัดอย่างเงี้ย วัดหนึ่งเท่าครึ่งแล้วตัด
แสดงว่าไม่มีงาน
ถ้าเป็นลวดเส้นเล็กเนี่ยได้ แต่พอเป็นลวดจาก6 มิลขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าตัดท่อนออกมาแล้วมาเข้าบิดไม่ไป
ก็คือเราจะบิดตามรอยลวดไม่ได้ใช่ไหมรอยที่ว่าลวดมันหมุน
เราจะไม่มีแรงที่จะบิดมัน
อ๋อ
ถ้าเป็นเส้น2 มิล3 มิลอะไรไม่เป็นไรทีนี้ เดี๋ยว ทีนี้เราจะต้องดูก่อนว่าเราจะวางกิ่ง เราจะวางบิดไปทางไหนจะขึ้นหรือจะลงใช่ไหม ถ้าเราจะลงเนี่ยก็คือจะบิดให้มันมาขนาดนี้ก็คือ ลวด จะต้องวน ขึ้น คือการเข้าลวดเนี่ยก็คือเราต้องคำนวณก่อนว่าเราจะให้มันไปทางไหน แล้วเราก็เข้าลวดไปทางนั้น ถ้าเราจะให้มันมาทางนี้แต่เราเข้าลวดย้อนไป มันไม่มา
ถ้าสมมติว่า ทีนี้เอากิ่งนี้เรามาทางนี้ก็ต้องเข้าลวดไปทางนี้
ใช่เราต้องเข้านี้เพื่อดึงเข้ามาถูกไหมครับแต่ถ้าเราเข้าวนอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไม่มา มาทุกกิ่งต้องวางแผนหมดทีนี้ ต้องแขวนลวด แขวนหัวลวดให้ได้ก่อนก็คือทีนี้เรารู้แล้วว่ากิ่งนี้มันจะต้องมาทางนี้นะเราขึ้นเลย ขึ้น อันนี้คือผมจะเข้า ทั้งม้วนเลย
เข้ากิ่งนี้
แต่แล้วแต่ความถนัดของคน บางคนเข้าทั้งม้วนไม่ถนัดก็จะตัดเส้นออกมาแต่ผมจะถนัดแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะเข้ายากหน่อยเพราะว่ามันต้องแบกน้ำหนัก ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมต้องเล่นกล้าม
มันก็เล่นกล้ามปู
เพราะว่าต้องแบกทีม้วนเราเป็นโลไง นะก็คือแขวนแล้วเราก็ เผื่อมาถึงเส้นนี้ได้เลยถูกไหมครับเพราะไงเราต้องเข้าเส้นนี้อยู่แล้ว หรือเส้นนี้
อ๋อเผื่อตรงนี้ไว้
เราเผื่อออกมาเลย เผื่อออกมาอย่างน้อยก็คือเท่าครึ่ง ถูกไหมฮะเนี่ย เผื่อมาเลย ความยาวที่เราเผื่อ1เท่าของกิ่งหรือ1เท่าครึ่งหรือ2เท่าเผื่อไว้ นะ
แล้วแต่กิ่งว่าจะพันกี่รอบใช่ไหมครับพี่โต
หมายถึง
หมายถึงว่าถ้ากิ่งเล็กลวดใหญ่ขนาดนี้จะพัน3รอบถ้ากิ่งใหญ่จะพัน4รอบหรือว่า
ต้องพันให้สุดปลายครับ
ไม่ครับตอนที่เราพันลำต้น
ความถี่นะครับ
ความถี่ไม่ครับความถี่สากลโลกก็คือ45เซน
ความถี่ของลวด 45 องศา 45 องศา
45 เซนเอ้ย45 องศาโทษที45
45 องศา
45 องศาโอเค
องศา ใช่ ทีนี้เราขึ้น ก็คือเรา เข้าหัวลวดให้ได้
อ๋อหัวลวดมาเข้ากัน
หัวลวดใช่ไหม
ที่เราก็ไปบอกผมเข้าตรงปลายนี่เลย
นะ คือ
เป็นกีฬานะ
เป็นกีฬา
ขอโทษทีครับ
ได้เล่ามาหน่อยเลย
คือลวดเนี่ย
ครับ
พันถลอกปอกเปิดหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่หัว อยู่ที่หัวก่อน ถ้าหัวสายหางกระดิก ตายทิ้งเลยเกะกะ ถ้าหัวนิ่ง ตรงนี้เข้ายังไงก็ไม่เห็น
คือยังไงก็ต้องเข้าตรง
ต้อง